สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ทวีความร้อนแรงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะประเด็นร้อนที่หลายคนจับตาคือคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรและสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา ทางสมเด็จฮุนเซนได้ออกมายืนยันว่าการสนทนาดังกล่าวเกิดขึ้นจริงเมื่อช่วงค่ำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 และกินเวลา 17 นาที 6 วินาที เขาชี้แจงว่ามีการบันทึกเสียงไว้ตามธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการบิดเบือนในเรื่องราชการและเพื่อใช้เป็นข้อมูลภายในของกัมพูชาหลังจากนั้นเขาได้แบ่งปันบันทึกเสียงนี้ให้แก่บุคคลที่เกี่ยวข้องประมาณ 80 คนซึ่งอาจมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรีไทยอย่างไรก็ตามคลิปที่หลุดสู่สาธารณะมีความยาวเพียงประมาณ 9 นาทีเท่านั้นในส่วนของประเทศไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ออกมายอมรับว่าคลิปเสียงที่หลุดเป็นเสียงของเธอ เธอชี้แจงว่าเป็นการสนทนาส่วนตัวที่ต้องการสื่อสารเพื่อยุติความขัดแย้งและนำมาซึ่งความสงบสุข และปฏิเสธว่าไม่ได้ทะเลาะกับกองทัพภาคที่2แต่เป็นการพยายามสร้างความเข้าใจเพื่อเปิดด่านชายแดนร่วมกัน อย่างไรก็ตามเธอยืนยันว่าจะไม่มีการพูดคุยส่วนตัวกับสมเด็จฮุนเซนอีกต่อไปเนื่องจากปัญหาเรื่องความไว้ใจ การรับมือและการสื่อสารของนายกในประเด็นนี้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบจากประชาชนจำนวนมากโดยมองว่าไม่ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเท่าที่ควรและการตอบคำถามสื่อสร้างกระแสเชิงลบ บางส่วนยังมองว่ารัฐบาลพยายามเคลมผลงานของทหาร ด้านสมเด็จฮุนเซนหลังจากที่คลิปหลุดเขาได้กล่าวหาผู้นำไทยว่าดำเนินการทางการเมืองอย่างไม่เป็นมืออาชีพและเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่พูดคุยกันและพร้อมจะเปิดเผยคลิปเสียงฉบับเต็มหากฝ่ายไทยต้องการ ทั้งนี้กัมพูชายังคงเดินหน้าแผนการยื่นเรื่องข้อพิพาท 4 พื้นที่ชายแดนได้แก่ปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายและพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ส่วนท่าทีประเทศไทยยังคงยืนยันว่าจะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกในประเด็นนี้และเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้วเช่นคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC นอกจากนี้ฮุนเซนยังได้ประกาศให้แรงงานชาวกัมพูชากลับประเทศ โดยอ้างถึงความตึงเครียดที่อาจเกิดขึ้น และระบุว่ากัมพูชากำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนแรงงานในบางอุตสาหกรรม หากวิเคราะห์สถานการณ์ความตึงเครียดนี้ สะท้อนถึงการใช้กลยุทธ์การเมืองแบบเบี่ยงเบนความสนใจ หรือ diversionary politics ที่ทั้งสองประเทศนำประเด็นต่างประเทศมาบดบังปัญหาภายใน สำหรับไทย รัฐบาลเผชิญแรงกดดันด้านเศรษฐกิจโครงสร้าง ปัญหาหนี้ครัวเรือนและความเหลื่อมล้ำ รวมถึงแรงกดดันทางการเมืองจากภายใน ส่วนกัมพูชาต้องการสร้างความชอบธรรมให้ผู้นำรุ่นใหม่ และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาคอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำ และความไม่พอใจของประชาชน เรื่องการสูญเสียดินแดนให้เวียดนาม ตลอดจนการใช้ทฤษฎีปลุกกระแสความรักชาติในภาวะสงคราม หรือ Rally Around the Flag Effect ในไทย เพื่อเปลี่ยนข้อพิพาทเล็กน้อยให้เป็นวิกฤตชาติ และสร้างภาพผู้นำที่เด็ดขาด นอกจากนี้ยังเห็นว่าทั้งสองฝ่ายยังใช้ทฤษฎีแพะรับบาป หรือ scapegoating โดยต่างฝ่ายต่างกล่าวหาอีกฝ่ายว่าละเมิดข้อตกลงและเป็นฝ่ายรุกราน รวมถึงทฤษฎีการกำหนดวาระข่าวสาร หรือ Agenda Setting ที่สื่อทั้งสองประเทศให้ความสำคัญกับข่าวชายแดนเป็นอันดับต้นๆ จนเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ ที่น่าสนใจคือ ผลกระทบระยะยาวที่น่ากังวลจากการใช้กลยุทธ์นี้ คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสอง ที่ได้รับความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญ แม้ในระยะสั้น การปิดด่านชายแดนและการจำกัดการเดินทาง จะยังไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการค้าทั้งหมด แต่หากความขัดแย้งยืดเยื้อหรือมีการปิดด่านถาวร จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจรายย่อย การลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย ซึ่งกระทบต่อภาคการก่อสร้าง เกษตรและบริการของไทยด้วย นักวิชาการมองว่ากัมพูชามีการวางแผนที่ซับซ้อนกว่าไทยในประเด็นนี้ ท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาความมั่นคง แต่เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญของการใช้การเมืองต่างประเทศ เพื่อวัตถุประสงค์ภายใน สถานการณ์นี้ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อดูว่าทั้งสองประเทศจะสามารถหาทางออกร่วมกัน เพื่อสันติสุขและความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวได้อย่างไรต่อไปนั่นเอง